มา
ไปดิโอเว่นมึงเปิดคลิปดิ
สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กันกับ part ที่สองของเกม Judy chapter 2 นะครับ
เปิดแล้วใช่ป่ะเปิดอยู่ใช่ป่ะ
เปิดแล้วไฟดับอ่ะ
แบบ
<laughs> จุดจี้แมม ครับก็
กู
part นี้น่าจะ สั้นๆนะ เพราะว่า part แรกเราเล่นมาเยอะ มาตรงไอ้ตรงนี้นะครับดูมันบอกว่า Judy อะเกลียดการที่ตัวเองโดนถ่ายรูปนะครับ
เอ้ยมึงอย่า act เสียงดิไอ้เหี้ยตอนคุยกับพวกกูไม่เห็นใช่เสียงนี้เลยอ่ะ
ไม่กูเจ็บคอกูเจ็บคอ
โอ้แดม
ที่เจ็บคอ
ซึ่ง
แด
ก็มา
นี่นี่ก็เป็น
มดูดิ
นี่ก็เป็นเหตุผลที่ทำไม Judy ถึงกลัวกล้องถ่ายรูปที่เราได้มานะครับ
แดมแ
ฮะ
เพราะมันอัปลักษณ์ไง
ดมมึง
เฮ้ย
ไม่มึงดูดิ
ถ่ายรูปกันถ่ายรูปกันมึงมึงไปยืนดิมึงไปยืนดิ
เห็น Judy มันจับนมป่ะ Judy แม่งไม่มีนมอ่ะ
มึงมึงไปยืนดิ
โอ้โหไม่อยาก
ทำไมฉันถึง
Judy
เรียก
ไม่มีนม
แม่งแบบ
ทำไมฉันถึงไม่มีนมแต่ไข่กูกูไม่มีนม
โอ้
แม่งโดน
ได้
แม่งโดนโดนบูลลี่โดนบูลลี่
เฮ้ยหันหน้ามาดิมังกร
แย่ว่ะ เราอาจจะสมควร
ชีสชีส
เฮ้ยถ่าย
ตายแล้วก็ได้นะ
ชีสถ่าย
ถ่ายกูดิถ่ายกูดิชีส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 
Judy ชีส แจ๊ะสวย
ไปดิโอเว่นมึงไปเป็นนายแบบดิมึงไปเป็นนายแบบดิ
มามา เอาดิเอาดิเอาดิ
ไปดิ
เอาดิเอาดิ
ได้ ชูนิ้ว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 
เอาไอ้เหี้ย
ชูทำไงวะสัตว์จะชูไม่ได้
ชูชูสองนิ้วสองนิ้ว ชูนะชูนะ
ชูละชูละชูละ
สามสองหนึ่ง
เยี่ยม
ชีสเสือเสือ
เยี่ยม มามา
ข้างล่างมีทางลงอ่ะ
โอม
มาเข้าเข้าเข้าเรื่องเข้าเรื่อง
หน้าตาดี
อะไรอ่ะมึงเอาอะไรมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย เฮ้ยมึงเอามีดมาจากไหนอ่ะ
มึงเอาอีโต้มาไงอ่ะ
มึงเห็นกูไหมเนี่ย
มีดมาจากไหนอ่ะ
มึงถือมาจากไหนเดี๋ยวเดี๋ยวหาวิธีเอาอีโต้ก่อน
นี่
โอมโอมมึงเอาอีโต้ดิมึงเอายัง
นี่ไง
มึงเอามีดจากไหนอ่ะ
อยู่ไหนวะ
นี่ไงอีโต้เนี่ยใต้เตียงใต้เตียง
สู้ต่อสู้เหี้ยเข้ามา
เฮ้ยแม่งแต่ขึ้น ใช่ปะ
ว่าต่อสู้อ่ะ
ไม่มีกดกดไปได้
แอมนอกคฤหาสน์เหมือนเดิม เหมือนกูจะเจอ
โอ้โหทำไม
แมนนี่ Judy วะ
โหยเชี่ย
มันบี somewhere here ไปดีไปดี
เดี๋ยวไปรี
library key
คีมันปีสมัย
The library key must be somewhere here
เฮีย นี่อ่านทั้งคน
มันจะมาอยู่ที่แบบนี้ได้ยังไงวะ What the
แล้วกูจะรู้ไหมเนี่ย
เอ้า
มันจะมาอยู่ที่แบบนี้เฮ้ยอุ้ย
โอ้ย
ตัว
โห
เจจี้แมม
โอ้ยเจจี้แหม่ม
จะจี้แหมมมันมาแล้วจะจี้แหมมจะจี้แหมมช่วยกูด้วย
ตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรวะ
มันมาเต็มเลยวะไปละกูไปละกูไปละ
เหี้ย
ช่วยกูหน่อย เชี่ยเชี่ยอุ้ยวิ่งอย่างเร็วเลย อุ้ยจะ
ให้กูช่วย
ทำไมไม่
จี้แหมม
ไหมวะ
อยู่ตรงนั้น
เอากูตายเฮีย
นี่
แล้วแล้วมึงวิ่งมาหากูจะไปเฮีย
อืม
หากุญแจหากุญแจแล้วแล้วระหว่างวิ่งแม่งก็จุกจุกหากุญแจ
มันตะโกนเจจี้แหม่มใส่หน้ามึงเดี๋ยวมันก็กลัวมึงไป
จุกหากุญแจจุกหากุญแจ
เฮ้ยว่า The Sim
กุญแจอยู่ไหนอะ เฮ้ยมาตรงนี้ดิเหมือนมันจะเฝ้าตรงนั้นไว้ว่ะ มึงมึงเข้ามาดิ
ว่ามึงหลอนไปเอง
ตอนนี้มึงอยู่ไหน เนี่ยเนี่ยเจอใครไม่รู้มึงเห็นป่ะที่ที่มันจะเป็นเหมือน
ว่าเราใช้
เหมือนกรงนกใหญ่อ่ะ
เราใช้มีดตัดได้เปล่าวะ
เห็นปะกรงนกใหญ่อ่ะ เชื่อมันไปแล้วมันมันมาแล้ว
อ่าตาย
กูได้กุญแจแล้ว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 
นี่ไงมีคนได้ นี่ไงไอโอมไม่อยู่ตรงกรงนกใหญ่จริงด้วย
เออ
กูได้กุญแจแล้วมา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 
ไปดิไปตรงไหนต่อ
ไม่ต่อ
กลับกลับ
เรา
คนในกรงนกมันเข้ามาไม่ได้ปะ
ที่เดิมกลับที่เดิมเขาบอกให้กลับที่เดิม
กลับทางเดิมกลับทางเดิมกลับกลับทางเดิม
ไปไป
ตัวมันเข้ากรงนกไม่ได้ตัวมันใหญ่เกิน
กลับทางเดิมกลับทางเดิม
ใช่ใช่
ปิดไฟพวกเราต้องปิดไฟนะเว้ย กูว่านะ
มามากลับมากลับมา
เฮียแล้วเปิดจ้าเลยไปเลยเฮียกูไปละ
ต้องต้องสักที่แถวนี้แหละกูว่าต้องมีสักประตูที่ไม่ใช่ประตูเก่าเราอะ
กูกลับประตูเก่าแล้วอะ
เออเดี๋ยวกูเออกูเข้าประตูเก่าเข้าประตูเก่าเราแล้วเอาไปปลดล็อกเหรอ
คนละห้องไหน
ใช่ปะ
แล้วเราเราต้องไปปลดล็อกที่ไหนอ่ะ
อย่าบอกงั้น library ตั้งแต่ตรงนู้นอ่ะ
เฮ้ยหรือว่าไปดูดิ
เฮ้ยเดี๋ยวเราเช็คข้างนอกก่อนป่ะจะได้ไม่เสียเที่ยว
มึงมายัง อ๋อนี่นะ
กำลังไปกำลังไป
กูมาแล้วกูมาแล้ว
กู
อ่ะเรียบร้อย เฮ้ย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ไปเท่านี้เราก็ไปหาไปหา library room
กู
ทางเดิมแม่งเลย
กูเช็คก่อน
ไปไปไป
กูเช็คก่อนว่า library room มันเอามาตรงไหนเอามาใส่ตรงไหน เพื่อ make sure
เฮ้ย อันนี้มันมาที่เราตอนแรกเลยว่ะทางการทางการก็สบายละ เข้าเข้าประตู
รอกูด้วย
เอา เดี๋ยวกูรออยู่เนี่ยมามา
เข้าประตูเลยเหรอ
อืมเข้ามาเลย
เข้ามาเลย
มันมาจุด spawn แรกปะ
ใช่ก็ที่ใหม่เลย
ไม่ไม่อย่าอย่าเพิ่งเข้านะอย่าเพิ่งเข้านะลองเราดูข้างล่างก่อน
เออเออ
เผื่อ
เข้าแล้วกู
มันต้องอยู่
นี่นี่ไง
เข้าแล้ว
ชั้นล่างดิ
library library เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเข้าแล้วเออเปิดแล้วเปิดแล้วไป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 
ไม่เสียงหัวเราะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ไหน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 มึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนมึง
มังกรลงมาข้างล่างมังกร
ได้ยินเสียงได้ยิน
มาคนเข้าชั้นสอง
หลังมึงหลังมึง what the hell
เสียงได้ยินเสียง
อยู่ไหนไปแล้วไปแล้วโอเค
เออเออไงต่อ
อ่า
อุ้ย
มี Hollywood is curve curve out of the globe
เมื่อกี้เมื่อกี้มีใครเห็นป่ะไอ้เหี้ยแม่งหุ่นดำแม่งเดินมาเลยสัตว์
ไม่เห็น
มันเดินชนไอ้นนท์เลยแต่กูมองเห็น
อุ้ยอุ้ยกูเจอละกูเจอละเพื่อนเพื่อนเพื่อน I love you so much ไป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 
กูเจออะไรไม่รู้ interact
เอา เฮ้ย เดี๋ยวกู
someone must be keeping this
เฮ้ย
กูบอกโอเคโอเค
this
ไอ้
โอเค
candle lit
ไอ้ข้างล่างมันมีมันมีมันมีบันไดลงข้างล่างอ่ะ มาดิ
เฮ้ยใครกูเดินไปด้วยไอ้สัส
มังกรมังกรเฮ้ยไอ้มัน
ตรงไหนวะ ตรงไหนวะตรงไหนวะ
มังกรหันข้างซ้ายซ้าย
อืม
นนซ้ายนน
ซ้ายกู อ่าอ่า
ตรงไหนตรงไหน what what what
มึงออกมาทางเดิมดิ
โอโอโอเว่นกลับมาโอเว่นกลับมา
มึงออกทางเดิมดิ ซ้ายไปลงไป นนลงไปดิเออ
ดวนดวนดวนกูหัวที่ประตูเดี๋ยวกูแตก
มันเป็นประตูเข้าได้เข้าได้เข้าได้ไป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 
เชี่ยแมปอย่างยาวนานเลย
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
อืม ลงศพ
ไม่เห็นโลง
ลง
อ๋อ
ศพไม่หลั่ง
ศพไม่หลั่งน้ำตา
ลงศพ
น้ำตา
ลงลงศพลงตู้ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ดูรูปดิดูรูปนี้ดิ
เข้าไม่ได้อะ
ไหนอะ
เฮ้ยพ่อหนุ่ม
โหงานศิลปะไอ้เหี้ย
เหมือนเหมือนมึงมาดูนี่ดิมึงมาดูนี่มาดูนี่
เฮ้ยแล้วมึงดูรูปถ่ายตรงนี้ดิมึงกดดูได้ด้วยนะเนี่ย
มามามาดูนี่มาดูนี่เหมือนหน้าในมีมเลยอะมีมเอเลี่ยนอะ ไอเชี่ยหน้าเขียวอะมึงเคยเห็นปะ
ตัวอะไรอะ
อุ้ยอุ้ยมีคน
อ๋อ
มีมีผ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 ี
อุ้ยเดี๋ยว
แดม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 ก็แดม
โอ้ยอุ้ยไม่เคยเห็นไหมอะ
มังกรตายไหมน่ะไม่ตาย
ไป
เดี๋ยวเหมือนมันจะให้เราหลบ
ไอ้เหี้ยมันไปหาใคร
มาดิมาทางนี้ดิมาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้
ไปด้วย มันให้เราหลบไปด้วย
ได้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 
เดี๋ยวแล้วมาด้วยกันมาด้วยกันมันอยู่ตรงนี้
มามันมันมามันมา เอ้ย
กูตายกูตายกูตาย
กูตายกูตาย
เฮ้ย
กูก็ตายเหรอ
เฮ้ย เหมือนมันให้เราวิ่งหาอะไรด้วยหรือเปล่าเนี่ย
ตายทุกคนเลย
มึงมาทางตรงดิมึงมาทางตรงแบบตรงสุดอะ
มีดหล่นด้วยมีดหล่นด้วยมีดหล่น
ไปทางตรงไปทางตรง
ช่างแม่งช่างมันช่างมัน
ป่ะพวกมึงมีดหล่นป่ะ
เปิดไม่ได้
ช่างมันช่างมัน
เออแล้วมีดเอามาทำอะไร
มีดกูหายไปแล้วอ่ะ
ไหนลองเลี้ยวซ้ายดิเลี้ยวซ้าย
โอ้ยเหี้ยไอ้ไอ้เชี่ยมีมตัวเขียว
มามามาด้วยกันไอ้เข็มว่าอะไรแล้วสด
เหี้ย
อุ้ยกูตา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 ยดูโซแล้วกูตายดูโซกูตายดูโซแล้วกู
มึง มึงผีผีมึง
ไม่มันไม่ตามมันไม่ตามมันไม่ตาม
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
วิ่งกลับมาแล้ววิ่งกลับมาแล้ว
อ๋อมันไปแล้วมันไปแล้ว
ผี
วิ่งกลับมาแล้ว
มันไปแล้ว
มึงได้ยินเสียงผีป่ะผีมึงเปิดลำโพงรีมิกด้วยไอ้เหี้ย
เชื่อกดไม่ได้ต้องกลับ กลับกลับกลับ กลับเหี้ยไปไหนสักทางไปไหนสักที่สักทาง
ไอ้นี่มีลำโพงอย่างเท่เลยว่ะ
ผีแม่งไอ้เหี้ยผีลำโพงป่ะน่ะ
แม่งตอนนี้เราอยู่ทางตันด้วยกูว่าเราแตกว่ะถ้า ต้องมาทางนี้หมด
ไปด้านหน้าโอเว่นไปด้านหน้าไปด้านหน้ากูตามหลังมึงอยู่ มันอยู่ด้านหน้ามันอยู่ด้าน
โอ้ย โอ้ย
ไอเวน
แม่งมีลำโพงอย่างเท่ไอ้สัส
เฉยแม่งดักทุกทางเลยไปไปแยกกันหาปะไปด้วยกันนี่แหละไอ้เหี้ย
ถ้ามันหนักตรงนี้ก็แสดงว่ามันอยู่แถวนี้แหละ
เอางี้ล่อมันออกมาก่อนล่อมันออกมาก่อนล่อ
แม่ง
ถ้าแยกกันหาแล้วมึงเจอมึงจะมาเจอกันยากนะเว้ย
มันออกมาก่อน
มันมันไม่ออกมามันไม่ออกมามันมันมันจะอยู่ตรงเนี้ย
ล่อล่อ
ตรงไปแล้วเลี้ยวซ้ายตรงไปแล้วเลี้ยวซ้ายเลี้ยว
นี่ไงนี่ไงมันมันจุกไปทางนั้น เปิดได้ปะเปิดได้ปะเปิดไม่ได้
อ๋อแล้วมันเดินมันเดินเป็น
เฮ้ย มัน
pattern เว้ยมันเดินเป็น pattern ตรงถ้าเราแบบ
มันมันเดิน pattern มันมันไม่ได้ตามเราไม่ได้ตามเรา
เออเออมันไม่ได้วิ่งตามคนเว้ยมันเดินเป็น
มันตามกู
pattern เราหาที่หลบเอ่อตรงมุมหรือว่าเราหักเลี้ยวอ่ะหักเลี้ยวหลบได้
กูตาย
เอากูตาย กูเดินมาเจอมันพอดีเลยสัตว์
เออกูก็แตก
timing อย่างเหี้ยเลย
ไปทางไหนไปทางไหน
เออมันจะมีซอกประตูให้เราเดินหลบได้นะมันจะเดินไปเส้นตรงเหมือนก้อนหินที่มันกลิ้งอ่ะเออแบบหลบซอกอ่ะ
อ่าเก็ตละกูว่าอยู่ตอนแรกตอนแรกมันชนกูกูไม่กูไม่ตายแต่พอกูเดินออกไปมันหันมากูแตก
ใช่ใช่ กูเจอกูเจอกูเจอ
เดี๋ยวนะ lurch into the spike pit
The Judy into the spike pit
once she is trapped
ต้นอุ้ย
กูเจอตรงนี้เจอตรงนี้กูเจอตรงนี้
อืม
มึงเดินเดินเข้ามาลึกสุดๆอ่ะมึงจะเจอนี่เดินนอน
เชื่อกูหลบมึงอยู่ตรงไหนมึงอยู่ตรงไหนมารับกูดิ
กูรับแล้วกูไม่รู้จะกลับมาได้ป่ะเนี่ย ไปดิ
นี่นี่กูอยู่กับไอโอมกูอยู่กับไอโอม
นนท์ป่ะไปพร้อมกัน
มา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 
ไอโอมไอโอม
มึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนมึง
ไม่ไม่มันเดินมันเดินมันเดินผ่านไปแล้วมานี่มานี่มานี่
มึงมึงเดิน
เฮ้ยมังกรเข้าใจแล้วตรงนี้
มึงเดิน
เจอแล้วเจอแล้วมาดิ
มึงเดินซ้ายเดินซ้ายบนให้มากที่สุด
เจอมาแล้วเนี่ย
มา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 
เราต้องหาไม้มาใส่ปะหาไม้มาใส่
พี่ว่าน่าจะใช่กูตกไปกูจะตายปะ
ไหนวะ ไหนกูดูดิ
เดี๋ยวหาไม้มาให้รอแป๊บนึง
ตายตายตายอย่าอย่าตกมานะอย่าตกมา
อ๋อมันเป็นทางมันเป็นทางลัด อ่ะ get พอเข้าใจ ต้องแก้ puzzle
ต้องต้องไม่นี่กูอยู่อีกฝั่งหนึ่งกูอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
เออมันข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งได้ไม่ใช่หรอ
มังกร
Judy has fall in the pit
เฮ้ยได้
มันมัน
อ๋อเราต้องรอ Judy ให้
มัน
อ๋อมันต้องรอให้
มันมาตก
Judy ตกตกตก
ใช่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 กูล่อไปแล้วกูล่อไปแล้วเมื่อกี้กูล่อมันไปแล้ว
เอ้า เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้กูได้ achievement
สวยสวย
เฮ้ยมึงมานี่ดิ
เมื่อกี้กูได้ achievement
ใช่ไง
Hello
Hello I'm glad you have made
คือ
I'm glad
it
กูล่อมัน
Hello ฉัน
เนี่ยเนี่ย
รู้สึกดีใจจริงๆที่คุณทำมันขอบคุณมากๆเลยนะที่ปล่อยฉันเป็นอิสระจากปีศาจฉันคือ
คือ คือมึงยืนตรงเนี้ย
Judy
Thankfully I'm
ขอบคุณสำหรับยาแก้พิษนะนั่นมันใช้ได้ผลดีมากเลยแล้วก็ฉันยังมีสปิริตฉันฉันเป็นอะไรวะเป็น
antidote
freedom แล้วแบบเป็นอิสระแล้วเออ
อิสระ
I must protect my life
I must post it alive once more.
ฉันจะโอ้ยอะไร
I miss sadly Linda
แซลลี่ลิน ดาแฮท
had taken away my soul forever beauty
เอา ดวงวิญญาณของฉันไปตลอดกาลแล้วก็เอาไปให้ผีอะ เอาไปให้
Evil had claimed
หลอกเลยไอ้เหี้ย
evil She is far from
ซานต้าวะ
She is far more powerful than me คือเธอมีพลังมากกว่าฉันเธอคือฝันร้าย
She's fled once again after being investigated by police. However, I know where she is.
ฉันรู้ว่าเธอน่ะอยู่ที่ไหน
แล้วต้องไปหาลินดาเหรอ
ลินดา น่ะทำงานอยู่ที่
Working with the
ได้ทำงานกับปีศาจ
I'm far too weak to do
ตอนนี้ฉันอ่อนแอเกินไปที่จะ
so myself. Will you help me?
ทำมันด้วยตัวของฉันเอง เธอเคย take care ฉันครั้งหนึ่งเหรอฉันโอ้ยแม่งไม่ทัน และ ชีวิตของฉัน
My life back Linda
เธอให้ชีวิตของฉันกลับมา
เก็บ cash prize อ๋อถ้าเกิดถ้าเกิดจับลินดาได้มันอะไร the cash price cash prize Let us begin I'll meet you
จะมาเจอกันอีก
Okay
เดี๋ยว
ฉันจะมาเจอเธออีกรอบหนึ่ง
รอ chapter สาม
เมื่อกี้เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้ไอ้เช่นนั้นตกมาตรงนี้เหรอ
อืมแล้วก็ตาย
ไม่ไม่คือกูมานี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเล่าให้ฟังกูวิ่งมาตรงนี้เว้ยมึงเห็นไอ้ไม้ตรงมุมซ้ายมือปะใช่เว้ยกูกูนึกว่าเนี่ยกูวิ่งมาตรงเนี้ยแล้วทีนี้มันก็วิ่งมาจะฆ่ากูแล้วมันก็ตกลงไปข้างล่าง
ไม่เห็น ไม่เห็นมัน เดียวคอนเนค อ๋อคือมันมันตกลงไปใช่ไหม
ใช่ใช่กูยืนตรงเนี้ยแล้วมันก็วิ่งมาหากูมันชาร์จกูแล้วก็ตกลงไปข้างล่างแบบ
แล้วพวกมึงเห็นอันนี้ป่ะมึงเห็นที่กูโดนดันป่ะ
เห็นเห็นเห็น
<laughs> ไอ้นี่กูก็งงทำไมกูไม่ตายกูโดนดันตกไป
อ่ะกู พอเข้าใจละ
กูเห็นมึงอยู่กูเลยมังกร
ไม่ยาก
เนื้อเรื่องมันประมาณว่าจริงๆแล้ว
แล้วไงต่อ
Judy อ่ะมันถูกสาป
จบจบ รอซิส chapter สาม
Judy เออจริงๆ Judy อ่ะมันถูกถูกสาป
เราต้องไปหาลินดา
เออลินดาทำมันไว้อะไรอย่างงี้ป่ะถูกสาปอยู่อะไรอย่างงี้ต้องการเป็นอิสระ
เฮ้ยเดี๋ยว พวก พวกมึงขึ้นหน้านี้ป่ะ
แล้วเราก็มาปลดปล่อย
To be connected อะ
เย็บ
ใช่ กูยังไม่ได้กดออก
แล้วออกไง
นั่นดิ
ก็ออกแม่งเลยอ่ะ
chapter นี้ไม่มีปุ่มออกได้
มันไม่มี chap chap chapter สามมันกู leave เกมเลย chapter สามไม่ไม่ยังไม่มา
เออ โอเคนะทุกคน คลิปนี้นะครับ
กูว่าจี
หวังว่า
เอ เอฟสี่แล้วแล้วกัน
จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ ให้ข้อคิดคำคมเด็ด
มาคลิปนี้มันสั้นจังเลยวะมึงมึงไปเอาคลิป
ๆใช่ปะ แม่คลิปนี้ก็ตัดน้อยๆ
เอาคลิป chapter แรกมาเติมดิ
คลิปนี้ตัด
ไอ้เหี้ย
Judy
น้อยๆเอา chapter แรกมันเดือด โอเค
เออแล้วอะไรมันเดือด
ประมาณนี้นะครับ